สถานการณ์บีบหัวใจ การที่จะต้องเลือกระหว่างชีวิตแม่กับชีวิตเด็กในท้องนะคะ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 8 เดือนนะ น้ำหนักเด็กในท้องอัลตราซาวด์ได้แค่ 1,700 กรัมนะคะ มีภาวะแทรกซ้อนคือครรภ์เป็นพิษรุนแรงนะ ชักนะ ตาเริ่มมัวนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะ แม่เสียชีวิตแน่ๆนะคะ การดูแลหญิงตั้งครรภ์ในสภาวะการนี้คือการต้องยุติการตั้งครรภ์ให้ยาและยุติการตั้งครรภ์ทันทีนะคะ แล้วอาการของแม่จะค่อยๆดีขึ้นนะ ส่วนลูก 1,700 กรัมนะ ถ้าคลอดออกมานะ แย่แน่ๆเหมือนกันนะ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะ หรือบางทีอาจจะเสียลูกไปเลยก็ได้ สถานการณ์นี้ดูเหมือนยากนะ แต่สูติแพทย์ทุกคนนะสามารถตัดสินใจได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเลยว่าเราจะต้องทำอะไร ก็คือต้องยุติการตั้งครรภ์เท่านั้นนะคะ เราจะเลือกชีวิตของแม่ก่อนนะคะ ลูกเอาไว้ทีหลังนะคะ แม่ต้องปลอดภัยก่อนในสถานการณ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์บีบหัวใจนะ แต่ไม่ได้ยากนะคะ การตัดสินใจที่รวดเร็ว แม่จะปลอดภัยนะคะ